ศาสนานี่คือคนนะ ไม่ใช่วัตถุ ไม่ใช่วัด ไม่ใช่เจดีย์นะ ถ้าใจคนเสื่อมล่ะ เอาสิ มึงจะสร้างเจดีย์ใหญ่ มันก็ไปพังทลายลงหมด จริงไหม ศาสนาถึงเป็นใจของคน ถ้าใจคนไม่เสื่อมเนี่ย มันก็ไม่เสื่อมหรอก ถ้าใจคนเสื่อมจากศีลจากธรรม ศาสนามันก็เสื่อมในตัวของบุคคลนั้น นะ มึงจะสร้างพระพุทธรูป สร้างเจดีย์ใหญ่ขนาดไหน เห็นไหม อัฟกานิสถาน ฮะ สร้างไว้บนภูเขา มันก็เอารถถังไปยิงเหมือนเดิมมาแหละ แต่ถ้าใจคนไม่เสื่อม คนในอัฟกานิสถานเนี่ย นับถือพุทธแหละ ใครจะไปทำลายล่ะ เพราะฉะนั้นศาสนาคือใจคน ไม่ใช่ว่ามาบวชแล้วนะ ถ้าคนเราเนี่ยพุทธบริษัทสี่เนี่ย พระพุทธเจ้าก็พูดไว้ตรงๆ เลย ว่าศาสนาพุทธเราเนี่ยไม่ได้เสื่อมเพราะศาสนาอื่น ไม่ได้เสื่อมเพราะดินฟ้าอากาศ ไม่ได้เสื่อมเพราะอะไร เสื่อมเพราะพุทธเนี่ย บริษัทสี่ คนไหมอ่ะ บริษัทสี่ พระเอ่ย นักบวชเอ่ยเนี่ย อุบาสกอุบาสิกา นี่ใจมันเสื่อม ใจมันเน่าอ่ะ ฮะ มันมีแต่เปลือก เดี๋ยวนี้เปลือกก็ไม่ใช่มาแล้ว เดี๋ยวนี้ใบอ่อนๆ ก็ยังไม่ใช่ละ ไปละ ไปเป็นคนทรงเจ้าเข้าผีไปหมดแล้ว